กลุ่มนี้หมานๆ จ้ะ กอนี้ใหญ่มากพี่น้องเห็นบ่ เห็ดดำเหลืองอร่าม เห็นบ่ ไปเห็นเป็นสีเหลืองๆ อยู่นะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามันบ่มีฝน มันก็จะเลยดูแห้งๆ อันนี้ก็ได้เด้อ โอ้ย ซุมนี้โอเคอยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ มาเอากอนี้อีกจ้ะ อันนี้หลกไปทั้งกอเลย นี่ นี่ดอกใหญ่มากพี่น้อง นี่ ก้านใหญ่เหลืองอร่าม โอ้โอ้โอ้ อันนี้ก็ โอ้ ใหญ่โพดโพ นี้ กลุ่มนี้หมานๆ จ้ะ ไม่ใช่อันนี้เด้อ ไม่ใช่ใบไม้เด้อ อันนี้ กลุ่มนี้ได้เยอะเลย มาจ้ะ กลุ่มนี้ได้จักดอกเนาะ ได้สองดอกเลยเนี่ย สาม หลกเอาทีละอัน มันจะได้รู้ เห็นบ่ ปาด กอนี้แบบว่าใหญ่มาก กอนี้ใหญ่มากพี่น้องเห็นบ่ ปาด อันเล็กอันน้อยก็เอาไป อ่ะ แค่นี้แหละ นี่ กอหนึ่งนะคะ มาตรงนี้ กอนี้อีกจ้ะ นี่ เห็นไหม เห็นไหม เก็บมัน เก็บมันเลย รอไม่ได้แล้วจ้ะ รอไม่ได้ เพราะว่าวันปกติทำงาน อันไหนเก็บได้ก็เก็บไปเลย
ไม่ทันกวาง
เดี๋ยวจะไม่ทันกวาง เพราะว่าน้องกวางเขามาแวะเวียนทุกวัน <laughs> อันนี้ก็คือเหลือจากน้องกวางแล้ว หรือว่าน้องกวางยังอิ่มอยู่ นี่ ต่อมาตรงนี้เลยจ้ะ เอาเลย โอ้ย สองอันนี้ก็ได้อยู่พี่น้อง เนี่ย เก็บไปเลย ตอนนี้หมอบคลานมาก ทุ่มเทขนาดไหนพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมาเก็บกลุ่มนี้กันเด้อจ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาพอให้ครบ 10 บ่ มันบ่พอ 10 เก้านี่แหละ เก้านี่แหละ เลขมงคล มา อันนี้ก็เก็บได้ เอ้า เลยไปได้ข้างใด อันนี้ก็ได้เนาะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็มี มาเลย ดึงเอาโลด <laughs> โพดโพ โพดโพ เห็ดดำขาส้ม อันไหน อันนี้ โอ้ย โอ้ อันนี้เพิ่นหลบอยู่ แล้วก็มาตรงนี้เลย โอ้ย พูดได้ค่ะพี่อ้อย
ดูลุง มันจะเสียงดัง
อ๋อ โอเค ดี ไม่เป็นไร เก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้อง ได้นี่ ได้อันนี้นะ ได้อันนี้มา แล้วก็เลยไปนิดนึง น้อยนึง เห็ดไอร์แลนด์ก็จะตะมุตะมิแบบนี้เด้อจ้า เอามา มา มา อันนี้ก่อน มาอันนี้ก่อน นี่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ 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 ดอกใหญ่แล้ว ถือว่าดอกใหญ่แล้วที่ไอร์แลนด์ มา มา มาจ้ะ อันนี้หยุมไปเลยนี่ พี่อ้อยถ่ายเบื้องหลังให้หนาก็ได้นะพี่อ้อย โอ้ หยุมไปเลยจ้ะ ถ่าย เออ ถ่ายเบื้องหลังว่า เออ ทุ่มเทขนาดไหน <laughs> ก้นยองๆ เนี่ย นี่ พี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้ะ เอาไปเลยจ้ะ นี่
ช่วยกดไลค์กด
ต้องแบบว่าเห็นไหม ต้องดู
นี่ไม่ใช่ง่ายๆ
มุมกล้อง
ใครอยากซื้อซื้อเลย <laughs> แต่ว่าไม่มีให้ซื้อ จะกินยังไม่พอ นี่จะแบ่งให้น้องหนานี่ข้างล่างอีกตัวนึง
เหรอ
ป้า นี่น้องหนาจะทำตรงนี้ก่อนไหม
โอ้ย มาเล็มเอาพี่น้องจ้า พอดีฝนมันบ่ตก หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป
ฝนไม่มี
มันไม่มีฝน มันแห้งจัด มันขึ้นไม่แบบว่าโตไม่เต็มที่เนี่ย